เอาคนนี้ชื่อว่าครับผม อันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนลนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน อะไร
ร้านกุ๊กกอบครับ
มันเป็น
ของมือสอง
ร้านขายของมือสองนะครับผม เราไปดูกันครับ
ไป
อันนี้เป็นพวกโซนเสื้อผ้าครับผมพี่น้อง มัน ทุกอย่างเป็นของมือสองเบิดครับผม ราคากับว่าแพงพร้อม ตรงนี้ก็เป็นพวกชุดกีฬาครับผมนี่ครับ เราเบิ่งราคาครับ นี่ครับผม อันนี้ราคาประมาณตัวละ1,000 กว่าบาทครับนี่ประมาณ200-300ครับ เนื้อผ้าอย่างดีครับผม นะครับผม ตอนนี้เรามาเบิ่งเต็นท์ไปแคมปิ้งนะครับผมพี่น้อง อันนี้เป็นของมือสองข้างนั้นเลยนะครับผม
นี่นะครับ
แต่ว่าตอนนี้สนใจอันนี้ครับ อันนี้อยู่ที่12,000 เยนครับ
เชื่อไหม
ราคาไทยอยู่ ตีเป็นเงินไทยอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ4,000 กว่าบาทเนาะ
ไม่ถึง3,000กว่า
3,000 กว่า ประมาณ3,000 กว่าบาทครับนี่ ย่างดีเลยครับนี่ครับ มันกับพวกไอ้เต้นสนามก็เลยดิพี่น้อง สนใจอันนี้เลย แต่ว่ามีเงินครับผม
เก็บไว้ก่อน เอา
เดี๋ยวเราไปเบิ่งโซนไหม
เดี๋ยวค่อยมาดู
เราไปเบิ่งโซนไหมครับผม นี่ครับผมตอนนี้เขาได้อุปกรณ์แล้วครับ
เอายัง
อันนี้เป็นพวกเป็นโต๊ะครับผมไปทางน้ำแข็งห้อมครับ นี่ครับผม ทางน้ำแข็งห้อม อันนี้ราคาเท่าไหร่วะ1,300
1,300
ประมาณ400กว่าบาทครับผม อันนี้ครับ400แล้วก็มีเต็นท์แล้วก็มีเก้าอี้ครับผม เราไปเบิ่งโซนไหมผมว่าจะได้อีกอย่างต่ออีกนะครับผมไอ้พวก อุปกรณ์กีฬาครับผมพวกไอ้ตีกลมตีกอล์ฟนะครับนี่ครับ แล้วก็ถือว่าราคาของกับว่าแพงนะครับผม คุณภาพถามว่าเรื่องคุณภาพมันก็ถือว่าโอเคอยู่เลยครับ คุณภาพมันก็โอเคนะครับผม เป็นพวกเสื้อผ้าพวกเสื้อแขนยาวนะครับผมเนี่ย
เสื้อแขนยาวไม่ใช่แขน
เสื้อแขนยาวครับนี่ครับ ตอนนี้ผมได้แล้วครับ นี่ครับ สวย
เสื้อผู้หญิงเนี่ยมอน
ราคา ราคา800ประมาณตีประมาณ1,000พอดีเนาะ
ไม่ถึง
ประมาณ1,000 เยน
200กว่าบาท
ไม่1,000 เยนไหมตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ
เขา
190 200ประมาณนี้ครับผม เราไปดูส่วนอื่นครับ มันเขาเรียกว่าเสื้ออะไรเสื้อเบสบอลปะ
เสื้อเบสบอล
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ชอบ 700
700กว่าเยนตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ครับ
อันนี้ 700ที่เป็นเงินไทย
ประมาณไม่ถึง100ไหม
200กว่าบาท
150 170บ่
ประมาณนั้น
เนาะประมาณนี้เนาะ นี่ครับผมสวยนะครับนี่
สวยสวยสวยประมาณ10 ตัวแล้วอยู่ห้อง
ไอแนะนำสินค้าหน่อยสินค้ามันแพง
สินค้าก็ไม่แพงนะครับ อยู่ Book Off ก็ราคาจับต้องได้ โอเค ก็เอาง่ายๆมันก็น่าจะดีกว่า
ดีกว่าที่บ้านเราอยู่ใช่ใช่
มือสองบ้านเรา
มือสองมันมือหนึ่งเลยเนาะเรานะ
<laughs> เหมือนมือหนึ่งของพวกผมครับตอนนี้ เห่อมากเลย
นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นโซนพวกเสื้อผ้าครับ
อยู่ทั้งวันก็ได้ครับ
พวกเสื้อกีฬาพวกอะไร
หาเสื้อให้ดู เสื้อนี่ไงเบอร์ L อ่ะ
นี่ครับ
L นี่ไง เอาไว้ใส่ทำงาน มิซูโน่
ในพวกไอ้
ผมไม่รู้จักยี่ห้อ
รองเท้าสตั๊ดนี่
อันนี้
เท่าไหร่นี่ราคานะ
อาดิดาส อันนี้1,700 1,700อยู่ประมาณ600ไม่ถึง
ไม่ถึง400กว่าบาท
400มิซูโน่
มิซูโน่เท่าไหร่ครับ
1,300
1,200ก็ประมาณ300 300 ถึง 400ครับนี่ สวยครับ
ของเด็กอันนี้ โอ้ตัวนี้ไหม ปุ่มเหล็กเลยนี่
ราคาเท่าไหร่
ฮะ อันนี้ราคา 800 810 เยนรวมภาษี
700 800 ประมาณ 100กว่าบาท
โอ้เหี้ยผมบอกเลยนี่
ฝั่งในอ่ะ
โนขาหัก ตัวนี้ขาหัก อู้ปุ่มเหล็กหมดเลยด้วย
สวยครับผม ครับผมตอนนี้เราขึ้นไปเบิ้งชั้น3นะครับผมว่ามันสิมีอีหยังแหน่ครับผม
ดูนะครับดู มารอบที่แล้วมันเขา
มันยังจัดไปแล้วนะ
จัดยังไม่เสร็จเลย
อ๋อมันเป็นพวกโมเดลพวกนี้ครับผม
ฝั่งนู้นนู่นยังไม่ถึง
แม่นครับ มันจะเป็นพวกโมเดลนะครับผมเราไปเบิ้งนำกันนะครับผม
การยูกิรู้จักไหมยูกิ
This อันนี้กองชุดครับ
โอ้พวกแอมพวกอะไรก็มี
นี่แค่6,000กว่าบาทนะครับถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วนะ
มอด ตู้แอม
โซนจะเป็นโซนพวก เครื่องดนตรีครับนะครับ
วันพี
นี่เป็นพวกโมเดลป่ะ
โอ้จะเทียบจนสลัดเลยครับ อันนี้สามพี่น้องนะครับอันนี้เอสครับอันนี้หนวดขาว
ราคาเท่าไหร่ครับแต่ละตัว
โอ้ถ้าบ้านเรานี่แตะไม่ได้อย่างแพงอยู่นี่ก็โอเคอยู่ถูกอยู่
อันนี้ราคาตัวเท่าไหร่ตีเป็นเงินบ้านเราเท่าไหร่นะ
ได้ อันนี้ตัวละ100นี่ตีไป120อันนี้1,600 1,600ประมาณ500นี่ ดีอยู่ได้การอยู่นี่
นี่ครับผม
ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ไม่แค่1,000เดียวเองตัวนี้นี่ตัวหนวดขาวนี่1,000เดียวประมาณ1,000อ่ะตีไปเลย
สวยครับสวย
ได้การเฮ้ยข้างล่างเป็นดราก้อนบอลครับดราก้อนบอล ข้างล่างอีกข้างล่างอีก นารูโตะครับ ข้างล่างอีก
โอ้แค่ว่านี่ว่าแค่ตัวรู้จักมัน
เอออันอื่นกูไม่รู้แล้วเฮียอันนี้นารูโตะ อันนี้ไม่รู้อ่ะไม่รู้จักเลย อันนี้กันดั้ม นี่สายกันดั้ม
เยอะๆครับผม ราคาไม่แพงครับผมเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่น
สนใจ ผมว่าจะบอกประยุทธ์มาดูอยู่ครับเนี่ย
เอาดูกัน
เอาไหมครับเนี่ยเอาไหมรถถังเนี่ยชอบไหมของเล่นแหละ ของเล่นพี่ปาเขา ปาวี ไม่เอาไม่พูด
โอ้ชั้น3นะครับผม มันก็จะเป็นพวกไอ้ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกเครื่องดนตรี
เครื่อง ดนตรีอุปกรณ์
แล้วก็พวกโมเดลพวกของเล่นพวกเกมครับผม มันไม่เหมือนชั้น2เนาะ
ได้หูฟัง
อันนี้ก็ได้หูฟังครับราคาเท่าไหร่เนี่ย
ราคา6,380รวมภาษี
ตีเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่
2,000ตีไปประมาณ2,000
2,000
1,800 1,900
หรือว่าโอเคอยู่เนาะ แล้วเราลงไปจ่ายตังค์ข้างล่างเนาะมันนะ
ของข้างล่างอันนี้จ่ายแล้วแยกส่วน
ครับผม ไปดูของแคมปิ้งเราครับว่าจะหมดเท่าไหร่ครับ แต่ผมว่า ถ้าซื้อที่ไทยเนี่ย 80,000วะ
เฮ้ยเกินนะพ่อ
น่าจะไม่ต่ำกว่า 7,000หรอก
ได้แล้วนะครับ เดินออกไปเยี่ยเสียงดังจะพาให้ลั่นเลย
ตอนนี้เขาจ่ายค่าของเรียบร้อยแล้วนะครับผม บ่แพงเลยครับผมตอนนี้ มันเบิดทั้งเบิดเนี่ยครับของที่ซื้อนะครับ นะครับของที่ซื้อนะครับเป็นพวกนี้แล้วก็เป็นพวก ไปแชมปิ้งนะครับผม อยู่ที่ 4,890 เยนครับนี่ครับประมาณ 5,000 เยนเนาะ
อืม
ง่ายๆไปเบิดทั้งเบิด5,000 เยนครับผม
ตัดออกไหมนี่
บ่5,000 เยนกับสิประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณตีเป็นเงินบ้านเราก็สิประมาณ1,000 กว่าบาทเองนี่นะเห็นบ่
อืมทำกับ
ประมาณ 1,200 หรือ 1,300 นี่เองนะครับผม ตอนผมก็ได้กระเป๋าไหมครับผมแคมปิ้งครับแคมปิ้ง
สวย
สวยๆสวยๆสวยๆครับ
สวยๆครับสวยๆสวย
ส่วนหมูก็ได้หลายอย่างครับผมเอาเลยครับผม
ครับ
นี่กระเป๋าครับใบนี้ก็ 6,000 กว่า
8,000 เยนครับ น้ำตาแทบไหล
นะครับผม
พอดีมึงได้ใส่ของกลับบ้าน
อ๋อผม สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ที่ขอจบไม่เพียงส่ำนี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับผม
กดแชร์ครับ
เดี๋ยวเราจะไปแคมปิ้งครับวันนี้เรามาเตรียมอุปกรณ์นะครับผม ตัวระยะทางที่ผมเดินทางมานี่โอ้ไกลพอสมควรนะครับผม ปั่นจักรยานเป็นชั่วโมงอะเนาะ
อืม ใช่แล้ว
จากโลวะ10 โลได้ปะ
สิบกว่าแล้ว
ประมาณ10 กว่าโลได้ครับผมปั่นจักรยานมานะครับผมเดี๋ยวมีบรรยากาศ ขี่รถมาระหว่างทางนะครับผมเดี๋ยวเราก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับผมไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไซโยนาระ มาตาไอมาโช